สวัสดีค่ะทุกคนเนี่ยสวัสดี channel ค่ะเวนะคะทุกคนอยู่เอิร์ธเองแล้วก็อยู่กับเมฆและป่านค่ะ
นี่คอมจัง
โอ้โห รับโทรศัพท์ไหม
รับเลยก็ได้นะ
ฮัลโหล
ถึงเราจะไม่เข้าใจอะไรที่มาอยู่ที่นี่ก็เถอะ เราต้องหาทางออกเหรอ
เดี๋ยวเปิด
ยังไง
สวัสดีฮัลโหล
เราตื่นเข้ามาในห้องเราปะมัน
ช่วยด้วย
นี่ห้องเราเหรอเนี่ยว้าว
แต่เรารับโทรศัพท์ไม่ได้อะทำไม
แกเป็นใคร
เราต้องเปิดประตูหรือเปล่าเอ่ย
เรากดรับแล้ว
อ๋อต้องกดค้าง
ช่วยฉันด้วยฉันคือเดวิดเราฉันอยู่ที่โรงเรียน
สวัสดี
ช่วยด้วย
มีคนบอกให้ช่วยด้วยอะ
เป็นหน่วยกู้ภัยไหม
สวัสดี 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 ฮัลโหลสวัสดี
อ๋อเดวิดเป็นเพื่อนเราเราต้องไปช่วยเดวิดอยู่
อ๋อใช่ เดวิดเป็นเพื่อนเราสวัสดี ช่วยด้วย เกิดอะไรขึ้น คุณเป็นใคร
ให้หาไฟฉาย
ทำไม
คุณเป็นใครถึงโทรมาหาเรา ไหนเล่ามาสิ
โควิด
ฉันเอง เดวิด ในโรงเรียนไง เพื่อน
อ๋อเขาคือเพื่อนเดวิดคือเพื่อน
ช่วยด้วย เกิดอะไรขึ้น เล่ามาสิ
ไฟฉายมีไฟฉายในห้องนี้แน่
ต้องไปช่วยเขา เขาคือเพื่อนของเรา โอ้ วิมีการเอียงของจอด้วย
กูเอาไฟฉาย
หาไฟฉายไปที่โรงเรียน
อันนี้น่าจะออกข้างนอกป่ะประตูนั้นน่าจะออกข้างนอกหรือเปล่า
ห้องนี้มีอะไร
ไม่ใช่เหมือนห้องเสบียงอ๋อห้องน้ำ
สัมผัสได้ ทำไมตุ๊กตาเฟรดดี้เต็มเลย
ห้องน้ำ
ไฟฉายอยู่ไหนล่ะ โอ้
ไอ้นี่เจอแล้วเจอแล้วอยู่หน้าทีวีเจอแล้วเจอแล้ว อุ้ย
โอ้ โอ้ เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น เมธไม่หยิบไม่ปรึกษากันเลย
อุ้ยกดแมส
เราก็ไม่เหมือนกัน
อุ๊ยไม่แนะนำให้เปิดประตูอย่าเพิ่งไปสำรวจบ้านก่อน
ใจเย็นสิกลับ
มาก่อน
เขาให้เราออกอะดิเขาบอกว่าให้เราเอาไฟฉายไปด้วย
มาก่อน กลับมาก่อน
ควรจะสำรวจบ้านก่อนนะ
หุยมีพิซซ่าด้วยเธอ
แล้วว่า
กินพิซซ่ากันไหม เม็ดเมด
มันไม่มี
น้องป่าน
กินได้เหรอกินได้เหรอ
ไม่ได้หรอก กินไม่ได้หรอก แต่อยากกินอ่ะ หน้าเปปเปอโรเนียเลยนะ
ขอสำรวจบ้าน
เฮ้ย เหมือนมีโน้ต เหมือนมีโน้ต
ห้องนี้อะไรอ่ะ
อ๋อ ไม่มีอะไร อันนี้ไม่เกี่ยว เฮ้ย มีปุ่มแดงๆด้วย
คือ
เฮ้ย มีปุ่มแดงๆด้วยเรากดนะ
ไหนไหนไหนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อ๋อนี่ไงเจอปุ่มแล้ว ต้องหาปุ่ม5อัน ปุ่ม5อัน หาปุ่ม5อัน
คือของเขียนเพื่อหาคือ
หาปุ่ม5 อันเร็ว
ไฟฉายเราไม่ อ๋อ
ในห้องน้ำต้องมีแน่ๆสัมผัสได้
เราสัมผัสได้ว่า
หาไปทำไมอ่ะ
ไม่รู้ เหมือนจะเปิดด้าน เหมือนเราออกได้หรือเปล่า ถ้าหาเจอ
เราออกมันคงไม่อยู่ในมันคงไม่อยู่ในบ้านมันเพราะเราออกไปข้างนอกบ้านแน่เลยวะ
ออกได้แล้วเหรอ
ไม่ไม่รู้ไงว่ามีห้าอัน
ลองเช็คดูก่อนก็ได้นะ
ออกเนี่ยเปิดประตูเลยเนี่ย
ห้องเราไม่มีเลยเหรอ
ไม่เช็คแล้วนะเราไม่เจอ
ผ่านไม่ต้องเปิดนี้ก็ได้
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยนี่รูปใครเนี่ย
เหมือนไม่มี
ไม่เจออะ
ไม่มี ออกเถอะออกเถอะ
ไปเหอะ
ออกออกเลยออกเลย
ออกเลยออกเลยได้ไหม
หรือใครไม่อยากออกก็ได้นะใครจะอยู่
อ๋อต้องเดินตามทางนี้หรือเปล่า เอ้าไม่ใช่แล้วมาตรงไหน
เอิร์ธเอิร์ธเอิร์ธ
เอ้าเอิร์ธไม่รู้ ไปด้วยอ่ะทิ้งกันสิ
สนใจกระโดดน้ำไหมครับ
ทำไมสองคนใจร้ายจังชอบทิ้งอ่ะ
ร้อนร้อน ครับ
What the heck? Who the hell is she?
มันเทค ไอ้เฮียนี่มันเป็นใคร
I have to get to school fast.
เธอคือใคร ต้องรีบไปโรงเรียนเร็วเมธ
เราต้องรีบไปโรงเรียนเราวิ่งเราวิ่ง
เมธรอเราก่อน
ไม่รอรอรอเอิร์ธก่อน
นี่เป็นกูนี่เป็นกูกลับบ้านเนี่ยไปโรงเรียนทำยี่ยังไงวะ
รอ รอรอกันเออเดี๋ยวไม่ข้ามสะพานเลยเอิร์ธ
นี่อ๋อเออต้องไปช่วยเดวิด
ทิ้งหนูอีกแล้วอ่ะ
เออกดวิ่งได้นะเราไม่รู้ว่าในโทรศัพท์กดยังไงแต่ว่าถ้าเรากดชิปไม่ได้
กดวิ่งได้วิ่งอ่ะวิ่งได้แต่ว่าวิ่งค่อนข้างช้า
เป็นการวิ่ง
เอิร์ธอะไรคือ
วิ่งได้ในโทรศัพท์ไม่รู้กดอะไรวิ่ง
คนอื่นส่องไฟฉายไปเลยเอิร์ธเอิร์ธไม่ต้องถือหรอกมันสว่างจ้าเกิน
ไม่รู้ไม่รู้นะ
มันสั่นจอด้วยอ่ะ
ไม่กล้าเลย
เฮ้ยถือก็ได้ไฟฉาย
โรงเรียนบ้างไงวะทางเดินเป็นงี้
ไม่อาจจะเป็นโรงเรียนในป่าไง
มันเข้าไปต้องเป็นทางเลือก
แบบเป็นชนบทไงเธอ
เออ ก็ถูก ไม่ใช่พมแน่นอน
ไม่ใช่พมพมติดถนนเลยจ้าพมติดถนนเลย
มึง
อะไรถึง
ถ้าพม
ติดรถไฟฟ้าอะ
รถไฟฟ้าจ้องรถไฟฟ้าจ้องจะชนผี
ขนาดนี้
อะไรมันกระดิกกระดิกกระดิกหรือกูหงอเอง
โอ้ทำไมสองคนวิ่งไวจังอะ
กด
ถ้ากดวิ่งค้างไงเอิร์ธ
กดวิ่งไง
เรากดค้างแล้วมันไม่ค่อยวิ่งมันค้างแล้วมันก็หยุดเองอะเธอ
วิ่งนี่เหรอคือ
กดวิ่งเหมือนแบบ
อ๋อมันมีถนน
เออมันต้องเป็นทางถนนสิอย่างน้อยมัน
รถจะชนกูไหมเนี่ยลืมไป
ไม่มีรถหรอก
ถนน
ดึกขนาดนี้แล้ว มืดจนเห็นดาวขนาดนี้ไม่มีใครขับหรอก
ไม่แน่ว่าเขาจะไปต่างจังหวัดนี่ประตูโรงเรียนนะทำไม แอบน่ากลัว
ก็น่ากลัวดิ
ไม่กล้า
เหมือนประตูสวนโอ้โห โรงเรียนที่ยังไง
อือหือนี่โรงเรียนแน่นาวี
แต่ก็สวยดีนะ แต่ก็สวยดีนะไม่ว่าเขา
มันดูเป็นโรงเรียนที่ดูค่อนข้างเก่านะ
คน
ไม่เหมือนเก่านะไม่เหมือนเก่า
มันสร้างจากอิฐอะเธอโรงเรียนเดี๋ยวนี้เขาไม่สร้างจากอันนี้แล้วนะมันต้องมีอะไรแน่เลยถ้าขึ้นไปอะ
นี่เรามันทำเป็นลายเป็นอีกเฉย เนี่ยมันทำลายเป็น
เฮ้ยข้างในมันสภาพดีนะ
ลายมัน
อุ้ยทำไมด้านในสวยจังเลย
กูอยากมาเรียนที่ นี่นะ
It's very strange that this door is open
เฮ้ย
แปลก
มันแปลก
again.
มาก
มากเลย
โรงเรียนนี้
ว่าที่โรงเรียน
เปิด
I should take
ยัง
ยัง
a peek for David.
เปิดอยู่
ในเวลานี้
ปิดไฟ
I am very worried about him.
ตาเกิด ฉันต้องไปดูเดวิดแล้วฉันเป็นห่วงเขามากปิดไฟเถอะนะของเรา
อะไรวะ เราเป็นห่วงเลยดิใช่เราต้องปิดไฟ
ปิดไฟเถอะ
ล็อกเกอร์เปิดอะไรได้ไหมเปิดไม่ได้เหรอ
แล้วมืด โหกลัวเลยแสงได้อะโคตรแสบ
ตามาก
เราเปิดแล้วนะเราปิดแล้ว
ตาเลยอะ
เอามาขวาไงเอางะหยุดกันขวาไงซ้ายดีไอ้ขวา
นะ
เราไปขวาดีกว่า
เราไปเอ้าทิ้งเราหมดเลย
วิ่งมาเลยวิ่งมาเลย
ห้องนี้มันดู mystery จริง
เอ้า
ไอ้อย่าแย่งกันเปิดดิ
เอาไปเปิด
ย่าเข้าไปกัน
ห้องเก็บของเหรอมีอะไรอ่ะ
พัสดุ
ห้องพัสดุ
ใช่
เฮ้ยเราว่าเขาต้องอยู่ในห้องเรียนแหละเดวิดน่าจะอยู่ในห้องเรียน
อยู่ที่ตึก อาจจะโดนขังไว้ในห้องน้ำก็ได้นะ
หรอ เออเดวิดอาจจะเป็น
เฮ้ยเป็นไปได้
อยู่ในห้องเรียน
ว่าเนี่ยห้องนี้เปิดไม่ได้
ไปห้องน้ำไหมเผื่อเขาโดนขัง
กูเป็นผีกูก็ขังไว้ในห้องเรียนนะขังไว้ในห้องน้ำ
เผื่อเขาโดนขังไว้ในห้องน้ำห้องน้ำชายสิเขาเป็นผู้ชายนี่
อันนั้นห้องน้ำ ชาย
I don't think I should go in.
อ้าว เปิดไม่ได้ไม่จำเป็น
It's a mess.
เปิดไม่ได้
ห้องน้ำหญิง อะเปิดไม่
I don't think I should go in.
ได้ชู
ไม่
โอเค
It's a mess.
ได้เหมือนกัน
เขาไม่ขังไว้ในห้องน้ำอะ
แต่เราชอบนะเกมนี้มันมีเสียงพากย์ด้วยอะ
มันต้อง ห้องใหญ่ๆน่าเข้าจริงๆแต่เซเว่ห้องเล็กไป
โอ๊ยทำไมมันแสบตาจังวะแสบตา
ห้องเล็กๆมันเปิดไม่ได้
ห้องนี้ก็เปิดไม่ได้
อ้าวงั้นไปห้องใหญ่เลย
ดูดิดูดิ
ตรงเลย
ได้มันบังคับเปิดประตูใหญ่
กูไปห้องใหญ่
โหประตูใหญ่เปิดไม่ได้เลยเนี่ย
คอปเปอร์ อ้าวเหลือห้องเดียวไงพี่เฮ้ย ก็เหลือห้องเดียวแล้วไง กลับไปกลับไปกลับไป
เพราะว่า อยู่ห้อง
มันต้องมียังไงที่เราเข็มขัดสั้น
อยู่ห้องนั้นแหละมีอะไรสักอย่างมี something แต่เราแค่ไม่รู้
ล็อกเกอร์เปิดได้ปะ
ไม่ได้
ล็อกเกอร์เปิดไม่ได้
ดูกดน้ำเหรอมีอะไรเหรอไม่เห็น
วิ่งไป
แสดงมันต้องมีอะไรแน่เลยมีอะไรบนชั้นหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวเราลองขึ้นมาดูดิ
หา มันกระโดดได้อะ
แล้วมา
เฮ้ยนี่ไงมีทางโอ้โห โอ้โห ถือไฟฉายด้วยนะมืดมากบอกเลย
ไม่เห็นมืดแต่ก็มืด
เนี่ยมีสนิมด้วยท่อแอร์เหรอ
มันก็ไม่มืดนี่แหละ ทำไมเอิร์ธเรืองแสง เอิร์ธเรืองแสงมาอยู่ภายใต้แสงสว่าง
เฮ้ยมันเป็นวงเขาวงกตเธอ โอ๊ย
ไปทางนี้ไปได้ทางเดียว เอาละครับขวาซ้ายซ้ายดี
อันนี้ตันตรงแหละ
ไปขวาขวาตันซ้ายตัน คือแม่เป็นเขาวงกตที่แม่งล็อกทางอ่ะ
ขวาหรือเปล่า
ขวาซ้ายดี ขวาซ้ายซ้ายดี
เอาล่ะเจอห้องเรียนแล้วเธอ ลงเหรอ
กระโดดข้ามไหม เขาไม่งง เฮ้ยทำไมโต๊ะเขาดีกว่าโต๊ะเรียนเราอีกอะ
โอ้โห
นี่มันโอไฮโอ
เฮ้ยกี่โมงเนี่ย ฮะ8 โมงนาฬิกาตายเหอะ
2 ทุ่มเป้า2 ทุ่มเป้า
อ๋อใช่ใช่ 2 ทุ่ม2 ทุ่มไปได้
มันไม่น่าใช่8 โมงนะ เฮ้ยมันต้องมี something
มันไม่มี something เลยเธอ
มีกุญแจ
ฮะ
ห้องไงวะ
เอ้ยนี่ไงกุญแจ
กุญแจห้องไง
กุญแจอะไรไม่รู้
กุญแจเปิดทางเปิดประตูนั้นเปล่าเปิดประตูนั้นเปล่า
เออเป็นไปได้ไปไหมแล้วจะขึ้นยังไงอะต้องเปิดประตูว้า
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อ
เฮ้ย
เอ้ยภาพ
เฮ้ยเฮ้ยภาพมันตัดแย่แล้วแย่แล้วอ่ะ
มัน
เฮ้ยเราออกมาตรงนี้ได้ยังไงอะ เฮ้ย
ประตู
ประตูใหญ่
ไม่ต้องสืบเลยว่าเปิดประตูไหน
ประตูใหญ่
โจ่งแจ้งมาก
จงแจ้ง
ไม่ต้องสืบ ทำไมรู้สึกผีแม่งหน้าคุ้นๆเหมือนกูเคยเจอที่ไหน
เรารู้จักกันหรอเธอ
เอ้าเปิด
เอ้าประตูไหนล่ะ
ห้องเรียนประตูห้องเรียนมาสักห้องหนึ่ง
หรือเราต้องขึ้นไปเหมือนเดิมแล้วกระโดดข้ามไปเหรอ
ไม่ก็ประตูห้องน้ำ ใช่
เฮ้ยเธอเธอเธอ
โอ้
แย่แล้ว
กูว่าประตูมันต้องเปิดได้นะเปิดดิเฮ้ยเปิ
เรานึกว่าเราไม่เห็น
ว้ายเฮ้ยมันหายไปแล้ว
ดหน้ามึง
ต้องเปิดตรงนี้แหละผมเห็น คุณ
I see you ฉันเห็น
เดวิดเดวิดบอกว่าเดวิดเห็นเราเดวิดอยู่ไหนเดวิดเห็นเราเดวิดเราอยู่นี่
เขาไม่ได้บอกว่าเดวิดเขาบอกว่า
ไม่เดวิดไม่ได้พูด
เอาใครพูด
ใครก็ไม่รู้
แต่ตอนนั้น
เธอได้ดูบ้างไหมว่าใครเป็นคนพูดเดวิดไม่ได้พูด
เปิดได้แล้วเปิดได้แล้วเปิดได้แล้ว
เหมือนเดวิดจะพูดไงเราเมื่อกี้
เปิดได้แล้ว โอ้โทบี้
เดวิดไม่ได้พูด
นั่นไม่ใช่เดวิด
ไอ้ผีตัวเมื่อกี้มันหามันพูด
มันคือใครก็ไม่
เอาเหรอ
เหมือนให้กูมาฟาร์มของ
อุ้ย เสียงอะไรอะ
มัน
เฮ้ยเสียงอะไร
นาฬิกาเหรอ
ไม่รู้
เฮ้ยมีประตูมีประตูอุ้ยอยู่ไหนกัน
ไฟ
เฮ้ยไฟตก
ไฟติดดับระวังนะ
เกลียด กูเกลียดไฟกับผีล่าไฟกระพริบผีล่าไอ้สาวตัวแอม
ไป เกมแบร์เกมแบร์ again เฮ้ย
เปิดได้อุ้ยอะไรไฟเข้า
เฮ้ย
มื
วิ่ง
อหรือปีกวะมือหรือปีกกูบอก
มือ
มือหรือปีก
มือดูยังไงก็มือ
กูเห็นเป็นปีกกูเห็นเป็นหงส์แล้วเห็นเป็นแบบหงส์มัน
หายโอ้หันไปปุ๊บหายเลย
มันคือมือแหละ
จะ
เรา
เฮ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
อุ้ย ไป
แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วเอาอีกแล้ว
แม่งปีก
โอ้ยนี่ที่ไหนเนี่ยมิติผิด
เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้โห วิ่งหนีผีเหรอวิ่งหนีผีไหมเนี่ย
เป็นไปได้
อยู่ซีโอ
ไม่
เฮ้ยอีกแล้วด้านหน้า
เอา อุ้ยเรานึกว่าคือนั่นไงผี
เฮ้ย
ฉันคิดว่าฉันยังอธิบายฉันยังแนะนำตัวไม่ค่อยดี
เฮ้ย ยังไม่ได้แนะนำตัวเหรอ
ฉัน
ผมเคยไปโรงเรียนปกติจนทุกวันนี้
เคยไปที่โรงเรียนนี้ทุกอย่างมันก็ปกติจนกระทั่ง
จนถึง เดวิด
พ่อของเดวิดช่วย
พ่อช่วยฉันกลับบ้านได้
พาฉันกลับบ้าน
แต่เราไม่เคยไปที่บ้านของฉัน
แล้วฉันก็ไม่ได้กลับบ้านฉันอีกเลย
ฮะ
เขาพาฉันไปที่บ้านของเขา และใช้งานฉันเอาเลือดของฉันและนำฉันไปทดลองกับ Demonic Box
ฮะ
ฉันแค่อยากออกไปจากที่นั่นไม่มีใครช่วยฉันแต่ฉันตาย
ฉันอยากจะออกไปจากที่นี่ ไม่มีใครช่วยฉันฉันตาย
โอ้โห
อ๋อสรุป
อยากแก้แค
ก็กูก็อยาก้สงสารมันนะแต่กูก็อยากสงสารมันแต่กูไม่สงสาร
น โอ้
ลูกชายของเขา
ฉันอยากจะแก้แค้นให้เขาได้รู้ว่าเขาทำอะไรกับฉันฉัน
จบแล้วดิงั้นอะ จบ chapter 1แล้วอะน่าจะจบอย่างนี้แหละ
เฮ้ย
แม่มาแม่
ทำไมมันเขียนว่า ไอเนี่ย
มีนาคม
มา
ตัวย่อมีนา
มีนาคมอ่ะมีนาคม
มามามา
มา
มา
ฉันว่าใช่
อีกแล้ว flashback แล้ว flashback
ถ้าเกิดถึงว่าภาพมันจะตัดแล้วที่บอกเราด้วยนะไม่งั้นเรานึกว่า
โอ้ โอ้
เครื่องเราไม่ดีเอง
โอ้
โอ้ยเครื่องค้าง
ผมขาว เราอยู่ที่ไหน
เจออะไรอะเครื่องค้าง
อะไรนั่งไม่ทันเลยอะปิดไฟฉายไปดิ
เราอยู่ที่ไหน
เจออะไรอะ
ได้ปิดไว้ใช่
แป๊บนึงเครื่องค้าง
ทำไมเขาเรื่องแสงอ่ะ
ฉันอยู่ที่ไหนโอ้ยเหี้ย แม่
Why are you doing all this?
อยู่
ทำไมเธอถึงทำอย่างนี้ล่ะ
คุณแกอยู่ที่ที่ฉันฆ่าทุกคนทำไมทำงั้นแม่ว่า ฉันต้องการแก้แค้นฉันอยากจะอยู่ฉันอยากจะสงบสุข
ให้
กู แปลภาษาไม่
Revenge is always bad.
สวยนะ การแก้แค้นเป็นสิ่งที่แย่ ก็ตอนแรกวีแฮป
พยายามหลบหนี
พยายามหลบหนีซะสิ
โอ้ย โอ้ค้นหา
โน้ตเพื่อนในดอให้หาโน้ตให้
6 โน้ตโน้ต6อันโอเค
นี่อย่าไปต้องจุกกับผีนี่นรกเลยนะเฮ้ย
ต้อง
มันเขียนว่า
เฮ้ยนี่มันโรงพยาบาล
หุยโรงพยาบาลเนี่ย
พยาบาลโรง
ต้อง
เอ้ยโรงพยาบาลที่พยาบาลโรง
เปิดประตูได้เปิดล็อกเกอร์ได้
เปิดล็อก
นี่ไงโน้ตใช่ไหมนี่ใช่โน้ตไหม
โน้ต2 จาก 5
นี่ไงได้1แล้ว ได้อันหนึ่งต้องเปิดล็อกเกอร์หาโอ้โหนี่เครื่อง ไอ้นั่นอะเครื่องรักษา
จุกกับผีปะเนี่ยนี่กูจุกกับผี
ไม่ได้การ
ตกเลย
เปิดตู้ไหมไม่เปิดเปิดไม่ได้อันนี้เหรอ
ตรงนี้เปิดไม่ได้
เฮ้ยคือประวัติเขาน่าสงสารนะแต่ว่า
ก็อยากสงสารนะแต่กูไม่สงสาร
แต่สงสารไม่ลงอ่ะ
แย่มาก เอ้าทำไมตู้เปิด
อันนี้เปิดไม่ได้แสดงว่าต้องมีตู้ที่เปิดได้กับไม่ได้ นี่ไงโน้ตเนี่ยทำไมทุกคนเดินผ่านกันน่ะเนี่ย
โน้ตเลยเหรออันเลยเหรอโน้ตหกอันเดียว
มันต้องเป็นเรื่องปฏิปต่อเนี่ยเลยนี่ไงอันนี้เปิดได้ทุกอันเลยเปิ
ไฟฉายแม่งดูยากเกิน
ดหาเลยเปิดหาเลยฮึบ
เฮ้ยอันนี้เตียงคว่ำ อุ้ยเชี่ย
เกิดอะไรขึ้น
หลังกู
ตัวอะไรอ่ะ
กูเจอนู่นอยู่ก็มีหน้าไอ้แม่จิ๋วๆโผล่มาก็พี่ แต่มันไม่ได้ทำอะไรนะ แม่งหลอกควาย
อ๋อยล็อกเกอร์ก็เปิดได้นะทุกคนทุกคนไม่เปิดล็อกเกอร์หากันหรอ ล็อกเกอร์ก็เปิด
เก็บยังไงอะ เก็บยังไงอะ
ล็อก เอาวางหยุดถือของแล้วค่อยกดหยุดถือของแล้วค่อยกดเนี่ย ได้แล้วอีกหนึ่งอัน
กดไงวะอ๋อกดได้ละนี่
มืดตึ๊บเลยจ้า มืดมาก ใครสายตาไม่ค่อยดีอย่างฉันก็ต้องลำบาก ฮึบ
มึงแอบไว้ไหนมึงสารภาพเลยนะ
มันจะมีโอ๊ยไฟฉายไม่ส่อง
โอ้ยไม่มีแล้วห้องนี้ไม่มีแล้วค่ะเหลืออีกอันเดียวเอง
มันต้องอยู่ข้างนอกนี่ไงมันน่าต้องอยู่ข้างนอกนี่
ไม่อยู่ห้องนี้ใช่ไหม
จะบอกว่ามันอยู่ที่พื้นได้นะทุกคน
ใช่ไงเราถึงต้องหาที่พึ่ง
ห้องนี้ลิ้นชักเยอะมากเลย
มองดีๆนะ
มันอาจจะไม่มีปะ
ดีๆมอง ใส่ใจได้แค่มอง คนอยู่ไหนกันเนี่ย
กำลังเดินหาอยู่ค่ะ
ทำไมเรากลับมาที่ลิฟต์อยู่คนเดียว
ไม่รู้ว่าต้องลองมองรอบๆมันดูยากนะ
เป็นงัสมาก
มันดูยากต้องคอยเช็คแบบ
ในห้องนี้เรายังไม่ได้มานี่หว่า มีปุ่มเจอปุ่มแดงแกวะ
กดปุ่มเลยกดปุ่มเลยถ้าเจออ่ะมันจะเป็น achievement อะไรบางอย่าง
มาท่อนฟาว1/5อ๋อเป็นอาชีพไม่เฉยอันนี้ห้องอาบน้ำ
มันมีห้องไหนที่เราไม่ได้ไปไหม เฮ้ยเราหาไม่เจอเลยหรออันสุดท้ายเองนะ เฮ้ยเราต้องก
หาซ้ำให้อีกทีกันห้องที่ยังไม่
ลับไปดูตั้งแต่เริ่มเลยไหมจะได้ช่วยกัน
คือห้องแรกอะเราเช็คไม่ครบเพราะลิ้นชักมันเยอะมาก
เราจะบอกว่าเราอะเช็คตรงล็อกเกอร์แล้ว
ดูสิเนี่ยกล่องมากมายบรรทัดไทยเงี้ยเราเช็คไม่ไหวอะ
เดี๋ยวเราช่วยมาอยู่ไหนเอ่ย
กล่องบางอันมันก็เปิดไม่ได้นะ
เนี่ย
ฉันว่ามัน
เข้ามาดิมีแต่ลิ้นชักอะทั้งห้องอะ
อ๋อมาช่วยกันมาตรงนี้แหละ
ไหน
ฉันว่ามันต้องอยู่ตรงนี้แหละ
ไหน ห้องไหน
นี่ไงห้อง
เธอเรามองไม่เห็นเลยอะไฟฉายก็ไม่ช่วยห้องเนี้ยมันแบบมันบั๊กอะมันแบบยังไงเดียว
มันมืดมากใช่มันมืด
นึกออก
สู้แล้ว
โอ้โหตรงนี้
เยอะมาก
ไหนวะเนี่ย
ฉันว่าไม่น่าอยู่ชั้นบนต้องอยู่ชั้นล่างๆเชื่อสินั่นไง
เจอแล้วเอ้าตู้แรกเจอเลยเปิดตู้แรกเจอเลย
เจอแล้วอันสุดท้ายเจ๋งมาก หูคุณดวงดีมากไป
เปิดตู้แรกเจอเลย
เราเปิดประตูตรงนั้นได้แล้วแหละรีบไปกันเถอะฮึบ
อะไร
คืออะไรอะช่องไม่มี
อะไรคือเปิดตู้แรกกูเจอเลย
ด้านนั้นอะ
ไม่รู้เราเห็นมันเป็นไอ้นั้นเป็นประตูที่เหมือนเราจะต้องทำอะไรสักอย่างก่อนถึงจะทำได้ เราต้องมีอะไรแน่นอน
เราต้องเก็บอันนี้ก่อนค่อยเปิด
นี่ไงเปิดได้แล้ว
บักนั้น
เฮ้ยเฮ้ยทางออกเหรอ
ไปเถอะ
อ่ะเอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
ไม่ไม่ใช่
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เอาอีก แม่งว้าไปแล้ว
โอ้โอ้ย โอ้โหที่ไหนเนี่ย
มันจ้าซะเหลือเกินมันจ้าซะเหลือเกิน
ปิดไฟดีกว่า
วิ่งมันก็บักเหมือนกันนะทำเป็นเล่นไปแบบหยุดไปแป๊บหนึ่งแล้วมันก็ไอ้นี่
ผิดด้านป่ะพี่
อย่าบอกนะว่าตรงนี้คือทางที่เรามาแล้วลงไปอีกทาง
เป็นไปได้มันเหมือนมิติพิศวงเลยอะเธอ
เนี่ยคือพอมันกดวิ่งแล้วมันก็ กดวิ่งแค่แป๊บหนึ่งแล้วมันก็หยุดเองได้
ใช่ใช่ใช่ยูริเหมือนเราเลยโดนเหมือนกัน
ตรงนี้
กดวิ่งแล้วมันก็หยุดเอง
ตอนแรก
เฮ้ย อะไร อะไรปลิวมา
อะไร
เมื่อกี้เหมือนเห็นอะไรปลิวมา
อะไร
ตกใจเลย
ใบไม้ใบไม้ปลิวเฉย
โอ้โห ปลิวมาเป็นก้อนเชียวเฮ้ย
เหี้ย
นั่นไงเดวิดใช่ไหม นี่เหรอเดวิด
แกคิดว่าพวกแกกำลังจะไปไหน ดูสิว่าใครอยู่ที่นี่ เพื่อนของพวกนายไงเดวิด
เฮ้ย หยุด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 ปิดไฟฉายก่อน ขอมองหน้าเขาก่อน
ไป Let's go my friend
ปิดไฟฉายก่อนจ้ามาก
เขาว่าให้มาเอาเพื่อนแกไปสิ กูไม่โง่เลย เอ้ยมัน run มัน hit and run มันขโมยของเนี่ยว่ะขโมยเดวิดไม่ทำไมทางมันแคบลง
รันเหรอ นั่นสิ หาทรงกลม
Find the sphere and place them หาของเนี่ยเหรอ
โอ้ย เราคิดว่าเราตาดีเหรอ ไม่
เรา state เราไอ้ statue ไอ้ state ของมันอยู่ตรงไหนวะ
หาเราต้องไปวางที่รูปปั้นอีกโอ้
นี่กูเหนื่อยนี่กูเหนื่อย
บางทีถ้าเธอลองใจเย็นๆแล้วฟังฉันสักหน่อยจะได้ไหม
ไอ้รูปปั้นของมึงอยู่ที่ไหน
อะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะมันมีรอยอะไรด้วยอ๋อมันก็เป็น
เฮ้ยเจอบอลอะเจอ
นั่นแหละ บอลอันนั้นแหละคือสิ่งที่เขาน่าจะให้แหละ ใช่แหละ
#2 #2มี5อันปะต้องเอาไปวางไหนวะ
เก็บซะเป็นดราก้อนบอล
เออ
เขาบอกให้วางที่รูปปั้นรูปปั้นคุณรูปปั้น
ต้องเอาไปวางไหนอะ
หารูปปั้น
เขาบอกให้วางรูปปั้นเราแต่เราก็ไม่รู้เหมือนกันรูปปั้นไหน
ปั้นมึง แล้วรูปปั้นมึงอยู่ไหน
ก็นั่นแหละ ต้องเดินหา
เราต้องเดินหาตามทางก่อนปะ
ยาทิมเท้าแล้วมั้งเนี่ย
ไอ้เหี้ยวิ่งไม่ได้นะไม่เหนื่อย หารูปปั้นก่อนอะ
อ่ะ นี่ไงเจอกันละ
อันดับแรก
เนี่ยพื้นมันเปลี่ยนไปนี่ไงนี่ไงอีกอันนึง
ไหนไหนไหน
เนี่ยอ๋อนี่ไงอันแรกอันแรกอยู่นี่
แท็กหนึ่งอันนี้อันแรก
อันแรกอยู่นี่ แล้วรูปปั้นเราอยู่ไหน
นี่อันแรกอยู่นี่
หยิบให้ครบทุกคนไปเผื่อเจอ
เราว่านะทางมันน่าจะนำให้เราไปเจอลูกบอลก่อนปะแล้วค่อยนำไปที่รูปปั้นหรือว่า
เป็นไปได้เราไปด้วยกันเลย
อันนี้เรายังเดินตามทางอยู่ปะเนี่ยเราก็หลงทางแล้วเหมือนกันพูดตรงๆจำทางไม่ได้
ไม่มีทางแล้วจ้ะ
มันเป็นแบบมันเป็นสวอมอ่ะมันเป็นแบบเป็นบึงน้ำอ่ะ เป็นพื้นเป็นไม่ใช่ไงเป็นเวทแลนด์อ่ะพื้นที่น่ะนั่นไงมีน้ำตกด้วยสีมีอะไรมาก
ค่อยๆไป รูปปั้นอยู่แถวน้ำตกหรือเปล่า
เอวพื้นที่ราบๆเนี่ยมันชอบซ่อนบอล
แต่เรายัง ถือก้อนได้แค่สองก้อนเอง
มาน้ำตกเป็นเพื่อนหน่อยดิ
เราว่าในน้ำตกต้องมี
อ๋อไม่ใช่น้ำตกเว้ยแม่งท่อน้ำทิ้ง
อ้าว
เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะรูปปั้นไง
อ๋อนี่รูปปั้น
เฮ้ย นี่เปล่า
มันคือท่อน้ำทิ้งเลย
เนี่ยหินสีแดง หินสีแดงมาดูดิ นี่แหละรูปปั้นใช่ไหม เหมือน Among Us เลยอะอ๋อไม่ใช่ อันนี้ท่อน้ำทิ้ง
ใส่ยังไงวะ
อ๋อ นี่รูปปั้น โอ้โห ฉันมองไม่เห็น
ใส่ยังไงอะ
ใส่ตรงกลางมันจะมีรูเห็นปะ
อ๋อ มันคือรูปปั้นอ๋อเราต้องเรียงลำดับรูปปั้นด้วยนะเหมือนจะไม่ใช่อันนี้ปะ
อ๋อแสดงว่า
แล้วว่ามี
มันมีรูปปั้นหลายอันเราต้องใส่ให้ตรงกันเหรอ
อ๋ออ๋อนี่ไงรูปปั้นมันจะอยู่ตามวงเนี่ย
หินของมันนะ
อ๋อ
มันมีหินของมัน
มันจะมีหินของมันแล้วแกคิดว่าฉันจะรู้ไหมไม่
อ๋อนี่คือท่อ
หุยอันนี้คือประตูใหญ่แสดงนี่คือทางออกจ้า
อ๋ออันนี้อันหนึ่งไปอันหนึ่งแล้วใช่อันหนึ่งแล้ว อันนี้อันหนึ่งนะ
อ่าฮะอันนั้น
เดี๋ยวอันนี้มันเป็นดาวห้าแฉกปะ
ใช่มันแลดูเหมือนจะเป็นดาวแปดแฉก
เป็นดาวห้า
เอาห้าแฉก
ฮะ ฮะ
หรือเปล่า
<laughs> ตาลาย
ทำเราตกใจแล้วนะแปดแฉกอะ
ต่างอันหนึ่งมั้งรู้สึก มึงอยู่ที่ไหนมึงเผยตัวตนออกมา แล้วกูจะไม่ฆ่ามึง
เฮ้ยตัวตน
เป็นเอลซ่า
มันไม่เห็นเอลซ่าเลยอะ
ใช่เอลซ่า คือคุณใส่
โอ้แล้วไฟฉายแม่งก็
คือคุณใส่บอลสองลูกแล้วเหรอ
ใช่
ไม่ได้ใส่
รู้สึกมันจะมีสามอันมั้ง
โอ้โห
คือ e หนึ่งสองเนี่ยอยู่ไหนไม่รู้เราไม่รู้เหมือนกันแต่ว่า e อันเนี้ยมันอยู่ไหน
หนึ่งสองเราเจอแล้วเรายังไม่เจอสามเอ้านี่ไงเจอแล้ว
อันที่สาม นี่ไง
นี่สาม
เจออะไรหนึ่งหนึ่งสอง
กว่าจะเจอก็เจอ
เจออ๋อเจอก้อนๆนั้นเหรอ
ใช่บทจะเจอก็เจอ
เจอบอล มันมีสามอันเองมั้งรู้สึก เท่าที่ดูทางเชื่อมัน
โอ้ยมองไม่เห็นอะมองไม่เห็นแล้วตอนเนี้ย
เราตามเม็ดเมด
โอ้ย ไฟโคตรไม่สว่างเลย
เราซื้อ strong flashlight กันไหม strong flashlight ของเกมแบร์นั่นแหละเลิศเลย
โคตรพารามไม่สว่างอ๋อนี่ไง
เป็นการข้ามเกมที่ยอดเยี่ยม
ใช่ไหมล่ะ
ดีมากเลย
ก็เหมือนไฟกระพริบผีล่าไง คุณรอเราก่อน
ใช่ครบยังวะ
ครบแล้วประตูเปิดแน่เลยประตูใหญ่
มันน่าจะมีแค่สามอันนะ
เสียงอะไรดังอึกอะ
เฮ้ย
โอ้มันแดง
เฮ้ยเฮ้ยมันแดงแล้ว
โอ้ยแดงแล้วว่าแล้วดาว
มันเชื่อมแล้ว
แดงมาเลย
ห้าแฉกแน่ดาวห้าแฉกแน่
โอ้ยวงเวท
วงเวท
นี่ไง
อือหือ วงเวท
แต่ว่าไอ อยากหลบ
อือหือ
ไอมือยักษ์นั่นแน่ๆเลย
ใช่เป็นไปได้สูงมาก
เอาว่าแล้วอีดาวห้าแฉกนี้ต้องมี something
มันมี something อะประตูเปิดยัง ไม่เปิดเหรอ
มันน่าจะเปิดแล้วปะ
มันต้องเปิดแล้วหรือต้องอะไรอีกอะเฮ้ยนี่ไง
นี่ไง
เฮ้ยเอา
เอาอีก
เข้าไป
แล้วเอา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 แล้ว
แล้วเอาอีกแล้ ว เจอเดวิด
ฮึบ
กับไอ้ผีมุมอีกแล้ว
ท่อน้ำ
นี่คือกูเข้ามาในประตู
ท่อน้ำ
เราว้ามายังท่อน้ำ
เมื่อคนทำเกมขี้เกียจทำระบบเปิดประตูปีไง
ว้าย
อีต้องอาทิตย์
เฮ้ย
นะ
นี้
มันอยู่ในน้ำมันอยู่ในน้ำแน่เลยมันอยู่ในน้ำแน่เลย
ประตูเนี่ยหรอ เหมือนตัวเหี้ย
อุ๊ยเมธแรงมาก
ลาย ลาไก่กินในน้ำปะ
เหมือนจริงเลย
น้ำ
เราแรงมากเลยนะเม็ดเมธหลายรอบแล้วเราเนี่ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ยทางหยุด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 ก่อนหยุดหยุดก่อนพนันเลยทางนี้ยังไงก็เจอเจอแน่
พร้อมนะ3 2
เราว่าทางเนี้ยพัง
นี่มันทางในนี่มันทางในไม่ใช่เหรอ
แต่เราคิดว่าทางเนี้ยพัง
พัง เราว่าเจอ
มันต้องมีพังบ้างแหละมันดูยาวมากเลยอ่ะ
มันจะปรากฏตัวออกมาตรงกลางเว้ยสำหรับเรา ไม่ก็จะปรากฏตัวข้างหลังเราก็ต้องวิ่งหนีมัน มีสองอย่าง
เป็นไปได้
วิ่งหนีจริงเหรอเราวิ่งไงวะ
เราวิ่งยากมากเลยนะคนเล่นในโทรศัพท์อะยากจริง
วิ่งอย่างนั้นแหละ ปิดไฟฉายครับปิดไฟฉายตัวเอง
คือแบบ ต้องกดให้ถูกวิธีมันถึงจะถูกให้อ่ะพูดจริงนะ
เฮ้ยมันไม่มีอะไรเลยเหรอจริงๆปะเนี่ยไม่โกหกกันนะทำไมทางเฮ้ย เฮ้ยเดวิด
Oh no, David!
เดวิดโอ้ไม่
Oh no David
โอ้ไม่
โอ้ยบทหนึ่งเสร็จแล้ว
เฮ้ยบทหนึ่งจบแล้วเหรอ
David was injured.
เดวิด
เดวิด
We took him to the hospital.
บาดเจ็บเราพาเขา ไปโรงพยาบาลเรา
I called the patient.
เดวิดบาดเจ็บ
unconscious แปลว่า ไง
I felt a bad vibe. Something has to be
ฉันรู้สึกแย่
ฉันรู้สึกแย่แย่มากบางอย่างต่อ
sad.
ทำไมเขามันแปลกมาก
เด วิดหรือว่าใน
When I went to activate the statues,
ไอผีนั่นไม่ได้ สิงเดวิด
I don't think he would be.
ใช่ไหม
คงจะไม่ใช่ใช่ไหม
ผี มันจะฆ่าเดวิด
ไม่สิงใช่ไหม
I think this is not the end of the story, or how it would end as a fairy tale.
มันฉันคิดว่านี่ไม่ใช่ทางจบของเรื่องนี้
โห
ไม่ใช่จุดจบของเรื่องนี้จ้า
I think it's coming for me.
ไม่ใช่จริงๆจ้าเพิ่ง chapter 1เอง
chapter 1
โอ้โอ้
อุ้ยมันมาที่บ้านเราอ่ะ
นางโผล่มาในห้องเรา
บ้านกู
มันมาที่บ้านเรานางมา
โอ้โห
ทำไมมันดูแก่
ทำไม
งั้นก็ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe คอมเมนต์คุยกันเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะฝากติดตามภาคต่อของซีรีส์ The Exit ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย